สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้เราก็อยู่ในเกม Devil May Cry Peak of Combat วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดแล้วก็สอนวิธีเติมโค้ดนะครับ อันนี้จะเป็นโค้ดฟรีนะครับ เดี๋ยวโค้ดผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกรอกโค้ดกันเลย กดมาที่ 3 ขีด ตรงนี้ครับ แล้วก็ ติ๊กไปที่คำว่าแลกครับ แล้วก็ใส่โค้ด พอเรากรอกโค้ดเสร็จกดยืนยันครับ นะครับผม ก็จะได้ไอเทมมานะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 5 โค้ดนะ กรอกตามผมได้เลยครับ นะครับ พอเรากรอกโค้ดเสร็จก็ได้รับรางวัลนะครับ ที่จริงมันมีอยู่ 5 โค้ดนะครับ แต่มันใช้ได้แค่ 4 โค้ดนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ออกไปดูนะครับของรางวัลที่เรา กรอกโค้ดนะครับ ดูตรงกระเป๋านะครับ นะครับ ก็จะเป็นพวก น้ำยาพวกนี้ครับ แล้วก็ วิญญาณใต้ดินนะครับ นะครับ โค้ดก็น่าจะมีแจกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่รู้ว่าจะรีหาตัวไหนนะครับ ผมทำคลิปลงไว้แล้วนะครับ แล้วก็วิธีรี ID นะครับ ลองเลื่อนดูได้นะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ขอเล่นเกม Devil May Cry Peak of Combat อย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ